สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐชา เกิดวัน ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องถึงเวลาที่เราจะนำ Remoting Audit มาใช้กันแล้วหรือยัง จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงและแพร่กระจายไปทั่วโลก วงการแพทย์ได้ออกมาแนะนำให้ใช้มาตรการป้องกันหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือ Social Distance คือการเว้นระยะห่างนั่นเอง โดยให้ทุกคนอยู่บ้านให้มากที่สุด ทำงานจากบ้าน หรือ work from home เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงนึกถึงผู้ประกอบวิชาชีพสอบบัญชี ว่าจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ไหม จะสามารถตรวจสอบบัญชีจากที่บ้านของแต่ละคนได้หรือไม่ และจำเป็นไหมที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบที่สถานประกอบการของลูกค้า จากการที่ได้เข้าไปอ่านบทความต่างๆบนโลกออนไลน์ บทความหนึ่งที่น่าสนใจ บทความนี้เขียนโดย ดู คอร์เผยแพร่บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอคเคาน์ติ้งทูเดย์ ดอท คอม บทความนี้ได้กล่าวถึง Remote Audit ว่าทำไมผู้ประกอบการวิชาชีพสอบบัญชี และทีมตรวจสอบ ควรพิจารณาการใช้ Remote Team ในปีหน้า เรามาทำความรู้จักกับคำว่า Remoting Audit หรือ Remote Audit ซึ่งหมายถึงการตรวจสอบโดยที่ไม่ได้เข้าไปตรวจสอบณสถานประกอบการของลูกค้า แต่เราสามารถเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆ ได้อย่างเพียงพอและเหมาะสมต่อการแสดงความเห็นต่อข้อมูลในงบการเงิน ดังนั้นความเป็นไปได้ของการนำ Remote Audit มาใช้ในการตรวจสอบงบการเงิน จึงขึ้นอยู่กับความสามารถในการเข้าถึงเอกสารและหลักฐานในการสอบบัญชีหรือไม่ กล่าวคือ เอกสารหลักฐานประกอบงบการเงินของกิจการอยู่ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ หรือสามารถสื่อสารและแปลงเอกสารในรูปแบบของกระดาษให้อยู่ในรูปแบบแฟ้มข้อมูล และส่งให้ผู้ปฏิบัติงานตรวจสอบ หรือผู้สอบบัญชีสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลและหลักฐานต่างๆ โดยไม่ต้องไปที่กิจการของลูกค้าได้ เช่น การประชุมกับลูกค้า หรือการสัมภาษณ์จะดำเนินการผ่านการประชุมออนไลน์ เช่น การใช้โปรแกรม Zoom โปรแกรม Windows Meeting กรณีที่ผู้สอบบัญชีควรพิจารณาที่จะตัดสินใจการใช้ Remoting Audit มีดังนี้ หนึ่ง เอกสารหลักฐานมีความถูกต้องครบถ้วน เกี่ยวข้อง และน่าเชื่อถือหรือไม่ ผู้สอบบัญชีต้องออกแบบและใช้วิธีการตรวจสอบเพื่อให้ได้มาซึ่งหลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอต่อการแสดงความเห็นของผู้สอบบัญชี ซึ่งจะต้องพิจารณาถึงความเกี่ยวข้องและความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่จะใช้เป็นหลักฐานการสอบบัญชี ทั้งนี้ความน่าเชื่อถือของข้อมูลจะรวมถึงความถูกต้องและความครบถ้วนของข้อมูลด้วย สอง โอกาสที่จะถูกคุกคามจากไซเบอร์ คือ การรักษาความปลอดภัยของข้อมูล การทำ Remote Audit จะต้องใช้การรับส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะมีความเสี่ยงของการถูกขโมยข้อมูล หรือข้อมูลของลูกค้าถูกเผยแพร่หรือเปิดเผยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากลูกค้า สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นความเสี่ยงของผู้สอบบัญชี เพราะจะกระทบต่อความน่าเชื่อถือในวิชาชีพสอบบัญชี สาม ความพร้อมของอุปกรณ์ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต การรับส่งข้อมูล รวมถึงการประชุมทางไกล จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงความสามารถในการรับส่งข้อมูลขนาดใหญ่ หากการเชื่อมต่อล้มเหลวหรือไม่มีประสิทธิภาพ จะทำให้ข้อมูลที่นำมาเป็นหลักฐานการสอบบัญชีขาดความน่าเชื่อถือ และไม่สามารถนำมาสนับสนุนการแสดงความเห็นของผู้สอบบัญชีได้ สี่ ตารางเวลาต้องมีความยืดหยุ่นอยู่ตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากต้องมีการประชุมทางไกลร่วมกัน เวลาที่สามารถประชุมร่วมกันต้องตรงกัน หากมีคนใดคนหนึ่งไม่ว่าเป็นสมาชิกในทีม หรือลูกค้าติดประชุมอย่างอื่น หรือไม่สะดวก ทุกคนที่เหลือจะต้องเลื่อนการประชุมออกไป สิ่งที่ตามมาคือ การควบคุมระยะเวลาในการตรวจสอบให้เป็นไปตามแผนและตรงตามกำหนดเวลาที่ตกลงกับลูกค้า อย่างไรก็ตาม การใช้ Remote Audit สามารถทดแทนวิธีการตรวจสอบแบบเดิมได้จริงหรือ การเข้าสังเกตการณ์ ตรวจนับสินค้า สามารถทำออนไลน์ได้จริงหรือ เป็นสิ่งที่น่านำมาพิจารณา และหากไม่สามารถใช้ Remote Audit ในสถานการณ์ปัจจุบัน และไม่สามารถเข้าไปเก็บรวบรวมเอกสารหลักฐานการสอบบัญชีที่สถานประกอบการของลูกค้าได้ หรือไม่สามารถใช้วิธีตรวจสอบอื่น เพื่อให้ได้มาซึ่งหลักฐานการสอบบัญชี ผู้สอบบัญชีคงพิจารณา สถานการณ์ปัจจุบันคือการถูกจำกัดขอบเขตโดยสถานการณ์ และผลกระทบนั้นมีสาระสำคัญและแพร่กระจายส่งผลต่อการแสดงความเห็นของงบการเงินที่เปลี่ยนไป